สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สวัสดีวันปีใหม่จีนนะครับพบกับปั๊มสอเซอร์วิสครับ วันนี้วันดีวันตรุษจีน มีของแดงๆ มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้า HRV ตัว eHEV ตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กเวกขอบ 19 คู่ยางแลนเซลไปแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาเติมของก็จะเป็นโช้ค Profender Fitz นะครับ เข้ามาเติมเพื่อเพิ่มสมรรถนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด คันนี้บอกก่อนเลยเดินทางมาจากภูเก็ตเพื่อมาเปลี่ยนโช้คกับทางเรานะครับ Profender Fitz มีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ทราบกันครับ โช้คหน้าและหลังสามารถปรับเบอร์นุ่มแข็งได้ 16 ระดับนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย ทีนี้คันนี้เขาต้องการทรงที่สวยขึ้น ก็คือจะเข้ามาโหลด 1 นิ้วด้วย ก็เดี๋ยวทางร้านจัดให้ ก็เดี๋ยวไปชมกันว่า จะหล่อจะสวยขนาดไหนสำหรับเจ้า PHEV คันนี้นะครับ HRV 2021
Like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You
ตอนนี้ก็ มา test รถรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้า ลูกค้าคันนี้เป็น HRV ตัว eHEV นะครับ มาติดตั้งโช้ค Profender Fit Z จะเป็นปรับ 16 ระดับทั้งหน้าและหลัง นะครับ คันนี้โจทย์ลูกค้าก็คือ อยากได้หล่อๆ อยากโหลดลงสักหนึ่งนิ้ว ทางร้านก็จัดให้เลยครับ เป็น Profender Fit Z ทีนี้ตอนนี้เราเซตเบอร์กันเป็นเบอร์ 88 นะครับ หน้า 8 หลัง 8 feel ที่ได้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นเบอร์กลางของเขา ลูกค้าคันนี้ ต้องบอกว่าเป็น FC จากภูเก็ตเลยนะครับ ทั้งล้อแม็กก็ขับมาหาเราเพื่อมาเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ก็ ทำกันไปแล้วประมาณสักครึ่งปีที่แล้วมาเปลี่ยนแม็กขอบ 19 Wake VF04 เนาะ รอบนี้ก็จะมาเติมโช้ค เพราะอยากได้ทรงที่สวย ขับดีเพราะที่ภูเก็ตมันจะมีเขาเยอะนะครับ ขึ้นเขาลงเขา ก็ test รถรอบสุดท้ายก่อนส่งมอบ การตั้งศูนย์ก็นี่นะครับปล่อยมือ เรียบร้อย feel โอเค good.